เอาล่ะ สวัสดีกันด้วยนะครับ อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อดีของ macbook นะครับ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของที่จะป้องกันไวรัสและมัลแวร์ได้มากกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของ AirDrop ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือทำได้ดี แล้วก็ราบรื่นไร้รอยต่อจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Hand Off นะครับ ก็คือสามารถทำงานบนอีกอุปกรณ์หนึ่งต่ออีกอุปกรณ์หนึ่งได้นะครับ อย่างเช่น เอ่ออ่านเว็บเพจบน iPhone แล้วไปเปิดต่อบน macbook หรือว่าการคัดลอกข้อความรูปภาพหรือวิดีโอ แล้วไปวางบนอีกอุปกรณ์หนึ่งได้ในทันทีนะครับ ในด้านของความเรียบหรูนะครับ ก็ยังทำได้ดีกว่าและแข็งแรงทนทานกว่าอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ trackpad นะครับ ก็ทำได้ดีที่สุด อย่างเช่นในเรื่องของการที่จะเออใช้นิ้วเลื่อนปัดซูม สามารถทำได้เป็นธรรมชาติมากที่สุดในบรรดาทุกยี่ห้อนะครับ ความนิยมในการสร้างสรรค์ผลงานในด้านของการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าในด้านของศิลปินต่างๆ อย่างเช่น เอ่อ เพลง อย่างเช่น GarageBand นะครับ ส่วนที่ไม่ฟรีก็จะมีที่เขาใช้กันทั่วโลกก็คือ Final Cut Pro แล้วก็เป็น Logic Pro นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ